และแล้วความฝันของอีหลาก็เป็นจริงพี่น้องอีหลาเคยเว้าไว้ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยอยากมีวงเป็นของตัวเองเมื่อคืนก็ได้ตั้งวงหมอลำวงใหม่นะครับแตกสวดสวดบันเทิงศิลป์บ้านเลขที่สามหกหก
ชื่อเด็กหญิงรัตนาพรหอมหวนกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
ป หกแล้วโอ้โหอาจารย์เห็นแววตั้งแต่ปสอง
ค่ะ
สี่ปีแล้วเนี่ย
ค่ะแต่น้องก็ได้สามปีซ้อนติดกันเลยค่ะค่ะ
โอ้ระดับภาคเนี่ยมาสามปีซ้อนชื่อเล่นชื่อน้อง
ค่ะ
อุ๋งอิ๋งค่ะ
อุ๋งอิงอุ๋งอิงฝันในอนาคต
อยากมีวงเป็นของตัวเอง
มีวงวงที่ว่าคือวงวงดนตรีตัวเองเป็นนักร้องนำเป็นหัวหน้าวงมี เครื่องดนตรีวงใหญ่เลยนะคุณครู
ค่ะค่ะ
พระเอกรูปหล่อเสียงดีวรชัยสอนศิลป์เสริมทัพสาวน้อยลำเพิ่นโชว์เปิดฤดูกาลหน้าอย่างเป็นทางการซอดแจ้งโคโลมื้อนี้สิพาพี่น้องมาโหวตให้อีหลาช่องทางแอปพลิเคชันสวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องพบพ้อกับผู้ใหญ่ Niyomwee Jo1 คือเก่านะครับมื้อนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับตอนแลงตอนเย็นนี่พี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่พุ่นละครับทางบ้านระเวียงเนาะตำบลระเวียงอำเภอโนนนารายครับจังหวัดสุรินทร์นะครับพบพ้อกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกผู้ทุกคนนะครับไปกำลังอกกำลังใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็คือเบิดมือพี่น้องฝนลิ้นแซงแซ่แซงแซ่เศร้าแล้วล่ะเดี๋ยวนี้มื้อแลงคือสิบ่ตกหรอกเนาะพี่น้องเนาะเอ้าเป็นกำลังใจให้ผู้จัดเจ้าภาพเพิ่นเนาะเมื่อคืนนี้ลาได้ตั้งวงหมอลำคณะใหม่แล้วพี่น้องไปสนับสนุนน้องเลยเด้อเมื่อคืนแสนแตกนะฮะร่วมกับอันเก่าก็เป็นสามแสนพอดีพี่น้องมาไล่ปิดวงอีหลาเนาะนี่แหละครับวงหมอลำแตกสวดสวดบันเทิงศิลป์บ้านเลขที่สามหกหกอย่าลืมเด้อพี่น้องสามหกหกงวดสิมาก็มีพ่อกันใช่มีพ่อนนท์แม่บีมีแม่แก้มเนาะแล้วก็มีน้องอลิสน้ำบุเด้เมื่อคืนนี่บ่ธรรมดาเต้นยอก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 น่ารักนะครับก็พากันสนุกสนานไปนะครับเมื่อคืนนี่ได้บรรยากาศอีหลีเมื่อคืนนี่เนาะพี่น้องเนาะคนเขาเบิ่งหมื่นสองพี่น้องไลฟ์สดยากเด้อครับคนที่เขาเบิ่งไลฟ์สดเป็นหมื่นนี่เออเมื่อคืนหมื่นสองครับแสนแตกเลยนะครับพ่อนนท์ก็ดีอกดีใจนะฮะรางวัลข้างเคียงก็ได้ได้น้องอลิสได้ สี่พัน พุ่นนะพ่อนนท์พ่อกันชัยจังซี่แม่แก้มจังซี่รางวัลข้างเคียงเพิ่นก็ได้เด้พี่น้องอืมได้คนละหลายอยู่เด้นะครับนี่ล่ะบารมีน้องแพร่กระจายให้คนรอบข้างอยู่เสมอนะครับคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็ตามมาจังซั่นล่ะพี่น้องจังเฮาเฮ็ดมื้อคืนนี่เนาะดีอกดีใจกับอีหลาดีอกดีใจกับทีมงานแตกสดๆบันเทิงศิลป์มื้อคืนนี่นี่ล่ะอีหลาก็เคยเว้าไว้เด้ตั้งแต่อยู่ป หกเนาะเพิ่นไปออกรายการทีวีช่อง เอ็น บี ที บ่พี่น้องช่องสองนั่นล่ะสมัยตะกี้เนาะอีหลาก็เคยเว้าไว้ว่าอยากได้วงอยากมีวงเป็นของตัวเองนะครับอันนี้คือเพิ่นตั้งใจไว้เพราะว่าสิเป็นวงดนตรีหรือวงหมอลำซิ่งวงหยังก็ได้นะตอนนั้นก็คือความคิดเล็กน้อยนะครับก็มีความคิดสร้างสรรค์ไปแนวนั้นเนาะพี่น้องเนาะเด็กน้อยป ห้า ป หกจังได๋จังคิดว่าอยากได้วงดนตรีเมื่อคืนนี่เพิ่นก็สมหวังแล้วพี่น้องสมหวังคักเมื่อคืนนี่เพิ่นตั้งหมอลำคณะใหม่แล้วแตกสวดๆบันเทิงศิลป์พะนะอีหลาก็เป็นตัวชูวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพ่อโจก็มอบหน้าที่บทบาทให้นะครับควบคุมดูแล ให้ว่าเป็นเสาเอกเลยว่าน่ะไปเป็นกองหน้าว่าง่ายซะเนาะพี่น้องนั่นล่ะก็ซ้ำวงของอีหลาล่ะนั่นล่ะคำเว้าของอีหลานี่ว่าจะสิทธิ์อีหลีพี่น้องนะครับเด็กน้อยผู้นี้เว้าหยังคืนนี่สิเป็นความจริงเรื่องเลขคือกันเรื่องหวยคือกันคันน้องในเผลอปากเว้านี่แม่นรวดเห็นว่างวดก่อนพี่น้องเจ็ดแปดแปดเจ็ดผมก็ได้น้ำอยู่ตัวลอยหนึ่งพุ่นน่ะใครอยู่อืมพอได้มาบวชให้อีหลานี่ล่ะนะฮะก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งบางช่วงบางตอนเนาะตอนอีหลาตั้งชื่อคณะเพิ่นเมื่อคืนก็บอกบ้านเลขที่พี่น้องมาเบิ่งสิเป็นจังไดเชิญครับ
แตกส่วนส่วนบันเทิงศิลป์
บ้านเลขที่บ้านเลขที่ต้องตั้งบ้านเลขที่พร้อมไหนแต่ทุกคนบันเทิงศิลป์
แตกส่วนส่วนบันเทิงศิลป์
บ้านเลขที่
สามหกหก
สามหกหกสามหกหก
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นอ้าย
อลิสอลิสอลิส
นั่งกันอยู่ข้างสไลเดอร์นั่งกันอยู่ข้างสไลเดอร์เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง เด้งดึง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 
นั่นแหละครับแตกสดๆบันเทิงศิลป์ก็ผ่านไปพี่น้องสนุกสนานเนาะเฮ็ดแบบนี้ก็มีชีวิตชีวาคันได้เบิ่งคลิปแล้วก็มีความสุขไปนำกันนะครับต่อมาสิพาพี่น้องมาฟังว่าจาอีหลาศักดิ์สิทธิ์ปานใดพี่น้องตั้งแต่เพิ่นอายุสิบเอ็ด สิบสองปีเนาะตอนนั้นอยู่ป ห้า ป หกครับไปออกรายการทีวีเนาะกับคุณครูนภาพรอุ่นชัยนะฮะครูคนแรกของอีหลาบ่มเพาะอีหลามาแต่น้อยเนาะฝึกฝนในด้านการร้องเพลงนี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ได้ยินข่าวว่าเราไปอยู่กับลูกสาวเราอยู่ทางประเทศนอกเนาะแคนาดาคืออหย่างนี่ล่ะเอาวันนี้สิพาพี่น้องมาฟังความคิดของเด็กน้อยสิบเอ็ด สิบสองปีสิเป็นจังไดนะฮะมีความคิดก้าวไกลปานใดแล้วก็ว่าใจอีหลาศักดิ์สิทธิ์อีหลีพี่น้องเพิ่นอยากได้วงดนตรีเป็นของเจ้าของเมื่อคืนก็ได้แล้วนะฮะวงใหญ่ก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าพ่อโจมอบหน้าที่ให้แล้วล่ะเฮ็ดเอาว่าซั่นพ่อโจว่านะฮะเอามาเบิ่งภาพจักหน่อยพี่น้องเชิญครับ
อิงรัตนาพรหอมหวนกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
ป หก แล้วโอ้โหอาจารย์เห็นแววตั้งแต่ป สอง
ค่ะ
สี่ปีแล้ว
ค่ะแต่น้องก็ได้สามปีซ้อนติดกันเลยค่ะ
โอ้ได้แชมป์มา
ได้ได้ระดับภาคสามปีซ้อนค่ะ
ระดับ ระดับภาคเนี่ยมาสามปีซ้อนชื่อเล่นชื่อน้อง
ค่ะ
อุงอิงค่ะ
อุ๋งอิงของอุ๋งอิงฝันในอนาคต
อยากมีวงเป็นของตัวเอง
มีวงวงที่ว่าคือวงลักษณะลักษณะไหนครับ
วงแบบเหมือน
ทำวงดนตรีเลยนะฮะ
ค่ะ
มี วงดนตรีตัวเองเป็นนักร้องนำเป็นหัวหน้าวงมี เครื่องดนตรีวงใหญ่เลยนะฮะคุณครู
ค่ะค่ะ
คุณครูเคยน้องเคยคุย
เคยคุยค่ะตอนช่วงแรกๆตอนที่เข้ามาถามเขาว่าเขาอยากเป็นอะไรเขาบอกว่าอยากเป็นคุณครูสอนดนตรีทีนี้พอเริ่มพาเข้าไปประกวดไปได้ประสบการณ์เขาก็บอกว่า ตอนนี้เขาเปลี่ยนใจแล้วเขาอยากเป็นนักร้องค่ะ
อยากเป็นนักร้อง
ค่ะ
นะฮะก็อนาคตก็ยังอีกยาวไกลตอนนี้ก็อายุยังน้อยก็ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์
นี่แหละครับเขาเอิ้นเทวดามาเกิดพี่น้องเอ้ยว่าจะสิทธิอีหลีอีหล่ะเห็นบ่ฝันของน้องเป็นจริงอีหลีอยากได้วงเป็นของเจ้าของก็ได้แล้วเมื่อคืนนี่แล้วก็วงใหญ่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงพ่อโจก็มอบหน้าที่มอบหมายให้แล้วนี่จึงเป็นที่มาของคนมีบารมีคนมีบุญบารมีพี่น้องเรียกอย่างหนึ่งก็นางฟ้าเทวดามาเกิดพี่น้องเอ้ยศักดิ์สิทธิ์เนาะว่าจ่าเล่ากสิพาพี่น้องมาเบิ่งบอสโจแล้วโพสต์หยังพี่น้องหนุ่มโจยมนินทร์นี่ล่ะพี่น้องเราก็ได้ทุ่มเทกับงานภาพยนตร์เล่าเนาะค่ายอ้อก็ให้ปังทะลุพันล้านไปเลยเด้อบอสโจเด้อบัดนี้เรื่องหมอลำเราก็บ่ได้วางมือเด้พี่น้องเราก็มาจัดระบบระเบียบล่าสุดพี่น้องบอสโจก็ได้ดึงพระเอกรถแห่มาพี่น้องแม่นไผพี่น้องพระเอกวรชัยสอนศิลป์พี่น้องหมอลำรูปหล่อหน้าตาดีครบเครื่องเลยล่ะผู้นี้นะฮะเสียงเราก็ดีเด้พี่น้องวรชัยนี่บ่ธรรมดาคนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสิเอามาประจำสาวน้อยลำเพลินโชว์วงสองพี่น้องเป็นตัวหลักเลยล่ะนะครับปังแน่นอนว่าน่ะคันเพิ่นนี่ได้มานะครับบอสโจการันตีได้เลยว่าพระเอกวรชัยนี่จากรถแห่สาวน้อยหน่วยหนึ่งนะฮะฤดูกาลที่จะถึงนี้ขึ้นแท่นนักแสดงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับอย่างเป็นทางการสอดแจ้งโคโลพี่น้องพระเอกวรชัยเนี่ยเราก็สุดปลื้มเลยพี่น้องแคปชั่นว่าฤดูกาลหน้าผมจะได้ขึ้นวงใหญ่แล้วว่าซั่นเพิ่นดีใจว่าซั่นพี่น้องฝากพี่น้องพ่อพ่อแม่เบิ่งแย่งหากแพงอุ้มชูบักหลาในเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าอืมเพิ่นก็ขอขอบพระคุณบอสโจซอนุชนะฮะขอบพระคุณกำลังแรงใจจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี บ้านฮักแฟนครับพ่อพ่อแม่ทุกผู้ทุกคนว่าซั่นละว่าอืมแล้วก็พระเอกวรชัยเนี่ยเราก็ยังมีซิงเกิลใหม่เด้พี่น้องแชทสุดท้ายที่อ้ายทักว่าซั่นนะฮะไปสนับสนุนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ก็สิพาพี่น้องมานี่แหละครับขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนี่แหละพี่น้องมาโหวตให้อีหล่าช่องทางบ่เสียเงินก็คือแอปพลิเคชันเนาะนี่พี่น้องเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาเลยพี่น้องนี่พี่น้องเห็นบ่นี่แหละพี่น้องเห็นบ่ Play Store นี่ครับ Google Play นี่เนาะเฮากดเข้าไปเลยพี่น้องมันก็สิมาขึ้นหน้านี่ค้นหาเฮาพิมพ์เลยพี่น้องลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนี่พิมพ์ภาษาไทยก็ได้นะฮะเรียบร้อยแล้วก็กดเลยพี่น้องนี่ก็ขึ้นมานี่เห็นบ่สีส้มนี่พี่น้องเป็นภาษาอังกฤษนี่เนาะลูกทุ่งเน็ตเวิร์กกดพี่น้อง ก็สิให้ติดตั้งนะให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้ก็ได้เด้อติดตั้งนะครับอันนี้ผมติดตั้งแล้วนะครับติดตั้งแล้วเฮาก็เปิดตัวบัดอืมกดเปิดเลยพี่น้องก็สิมาหน้านี้เด้อพี่น้องเข้ามาในแอปพลิเคชันเพิ่นแล้วบัดนี้ก็ฟังเพลงนั่นแหล้วฟังไปจนว่าได้ห้าร้อยแต้มพุ่นเด้พี่น้องจังบทได้ทีนึงเนาะนี่เฮาก็ฟังไปเรื่อยๆพี่น้องพูดละครับเบิดมือเท่าคำเบิดคำสอดแจ้งนะฮะก็ฟังไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ได้ห้าร้อยแต้มจังโหวตได้ทีนึงนี่ครับมันก็สิขึ้นมาหน้านี้เด้อบัดนี้ฟังเพลงนี่เออเฮาก็ฟังเพลงไปนะครับเฮาก็มากดหัวข้อที่สองนี่พี่น้องล่าแต้มคันครบห้าร้อยแต้มแล้วเฮาก็โหวตที่หนึ่งพี่น้องฟังไปอีกครบห้าร้อยก็โหวตอีกนะฮะโหวตไปเรื่อยๆมันก็สิมาขึ้นนี่เด้พี่น้องบัดเฮาก็เลือกกันตัวบัดนี้เฮาก็เลือกผู้เฮาสิโหวตให้นี่ผู้ใดแน่เฮาก็เลื่อนขึ้นไปเลื่อนไป หาเบิ่งอีหลาอยู่แก่ใดเนาะอีหลาของหญิงเนาะนี่นี่พอแล้วพี่น้องนี่นี่ใช้คะแนนห้าร้อยคะแนนนี่นี่ล่ะกดของห้าร้อยคะแนนนี่อยู่ใต้รูปภาพมันก็จะมาขึ้นหน้านี่เด้อพี่น้องโหวตได้เลยเฮาก็กดโหวตนะฮะบัดนี้ก็แลกสิทธิ์นี่เฮาก็กรอกชื่อเฮากรอกเบอร์โทรกรอกบ้านเลขที่ที่อยู่เฮาลงไปกดบัดโอเค จบพี่น้องซ้ำนี่ล่ะบัดนี้เฮาก็กลับมาฟังเพลงคือเก่าเด้พี่น้องบัดนี้นี่ฟังไปจนว่าครบห้าร้อยแต้มยามใดเฮาก็กดโหวตอีกทีนึงเอายุ่งสิเบิดมื้อเท่าค่ำพี่น้องเนาะเข้าใจตามนี้นะครับเอาพี่น้องจังใดก็ซอยอีหลาในเด้อสองช่องทางนะฮะทางแอปพลิเคชันบ่เสียเงิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทางเสียเงินนั่น เอส เอ็ม เอส นั่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องผู้ใดมีเงินก็โหวต เอส เอ็ม เอส นะฮะซอยอีหลาให้ได้อีกจักปีเนี่ยพี่น้องนะฮะเอาฝากพี่ฝากน้องไว้เนาะเอาครับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้นะฮะคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์พ่อใหญ่ Niyomwee Jo1 แน่เด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงพี่น้องเอาคืนนี้นอนหลับฝันดีสู้ผู้สุคนสวัสดีครับ